สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ วันนี้ออฟมีรถมานำเสนอนะครับ เอาใจสายกระบะนะครับ 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ เป็นเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 4 ประตู J พัดปี 18 เกียร์ธรรมดานะลูกค้า ราคาเล้าๆเลยนะครับ ราคาแบบ อันนี้คือคัดเลยนะครับ ราคาแบบ final แล้วนะครับผม ราคาอยู่ที่ 321,000 บาทนะ 321,000 บาทนะครับผมนี่ นะครับ ลูกค้าจะได้รถแบบนี้เลยนะครับ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยตัว J พัดนะ นี่ J พัดยังได้ตัวกระจกข้าง นะครับโครเมียมนะครับ แล้วก็เป็น มีไฟนะครับที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ ยางแน่นๆเลยนะครับยางแน่นๆเลยนะครับ นี่ครับทะเบียนนี้นะ7ไก่ยักษ์280นะครับ7ไก่ยักษ์280นะครับ ด้านหลังแม็กไลเนอร์แบบกิ๊บๆแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะลูกค้า นะครับนี่ครับกิ๊บๆร่องรอยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผม นี่ มีกันชนท้ายโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ ไฟหน้านะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับก็เป็นตัวเดียวเลยกับ ตัว 2.4e นะครับนี่แต่ตัวนี้เป็นตัว J Plus นะครับแล้วยังไม่มีตัวไฟตัดหมอกนะลูกค้า แต่เอามองว่าสวยราคาคุ้มนะครับแถมเลขไมล์น้อยด้วยนะ เดี๋ยวพาไปชมเลขไมล์ก่อนจะบอกพวกชุดตำหนินะ นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ 43,500 กิโลเมตรนะครับเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับอย่างที่ออฟเรียนแจ้งนะครับใครดูออฟคลิปหลายๆคลิปเนี่ยถ้าทราบข้อมูลก็คือรถของออฟนะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับจากหน่วยงาน นะครับต่างๆนะครับแล้วก็ผู้ถือกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นลำดับเดียวออกป้ายแดงโดยบริษัทอาคเนย์นะครับให้เช่ากับหน่วยงานต่างๆนะ มันจะมีการ maintenance ศูนย์นะครับการ maintenance ศูนย์เช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสลับยาง เปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อถึงรอบนะครับจะเข้ารับการ maintenance นะเพราะฉะนั้นเลขไมล์ที่หน้าปัดตัวนี้เมื่อเทียบกับตัวการเข้ารับบริการที่ศูนย์เนี่ยจะต้อง diff กันไม่มากนะครับ จะต้อง diff กันไม่มากซึ่งเพราะฉะนั้นเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับและก็ไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์ด้วยนะครับ ตัวหน้าจอนะครับยังเป็นแบบ กดนะครับยังไม่เป็นแบบทัชสกรีนนะจะเป็นตัว คอนโซลเดียวกับตัว 2.4e เลยนะครับแต่อันนี้เป็น J Plus นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับลูกค้าเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะ นี่ครับ ซอกซอกตรงนี้น็อตเดิมๆนะครับไม่เคยถูกไขประตูเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ น็อตเดิมนะครับประตูเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับผม เราให้ความซื่อสัตย์จริงใจนะครับรถตรงไหนชนบอกชนรถตรงไหนโดนบอกโดนมีตำหนิตรงไหนแจ้งนะครับแจ้งหมดนะครับแต่คันนี้สวยจริงๆนะครับและราคาถูกปรับเป็นราคาแบบ final ด้วยนะครับกับราคา 321,000 บาทนะครับเลขไมล์ 40,000 กว่านะครับ โอ้ นะครับ ใครได้ไปคันนี้นะครับรีบมาจับจองนะครับถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ผ้าหลังคาเป็นสีเทานะครับไม่มีขุยเลยนะครับสวยๆสะอาดๆแบบนี้เลยอันนี้ยังไม่ได้ทำการ detailing เต็มที่นะครับผมล้างเพื่อมาถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็มีช่องวางแก้วนะครับเป็นพนักเท้าแขนด้านหลังอีกสะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ ยางแทบจะดึงไม่ออกเลยครับเนี่ยครับไม่เคยถูกดึงเลยนะครับนี่เดิมๆเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับลูกค้ามาดูรถได้เลยนะครับ กระบะท้ายนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่ตรงที่ออฟชี้ตามนิ้วนะครับจะเป็นรอยเม็ดอาร์คนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่มีชนท้ายไม่มีชนข้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีจมน้ำนะครับ นี่ครับช่วงล่างแบบนี้เลยนะครับไม่มีสนิมนะครับผมลูกค้า นะครับไม่มีสนิมในช่วงคัสซีเลยนะครับนี่ ตัว เลขตัวถังชัดเจนนะครับยางจะเป็นล้อกระทะมีฝาครอบล้อให้นะครับเรียบร้อยนะครับล้อกระทะฝาครอบล้อให้เรียบร้อยขนาดยาง215นะครับ65นะครับ ทับ16นะครับก็คือเป็นยางขอบ16นะครับ ปียางปี2022นะครับสัปดาห์ที่โทษครับ ยางสัปดาห์ที่22นะครับ ปียาง18นะครับตามตัวรถเลยนะครับรถ คันนี้ก็ปี18นะครับยางยังเป็นปี18อยู่นะครับผม ใช้งานน้อยนะครับยัง 40,000 กว่าโลก็อาจจะยังไม่ได้เป็นเข้าศูนย์เพื่อเปลี่ยนยางนะครับ แต่คันนี้น่าจะมีประวัติศูนย์แน่นอนนะครับเอาเลข ตัวถังนะครับไปเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ระบบออนไลน์นะครับมีให้หมดแล้วนะครับระบบออนไลน์มีให้หมดแล้วนะครับลูกค้าสามารถเช็คได้นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับสวยงามสวยงามเลยนะครับ ก็จะมีที่ตำหนินะครับจะเป็นเรื่องฟิล์มนะครับเนี่ยครับฟิล์มมันร่อนนะครับฟิล์มมันร่อน เราแจ้งหมดครับเราแจ้งหมด นะครับด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับมีฟิล์ม พองนะครับมีฟิล์มพองนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ฝั่งคนขับก็ฟิล์มพองนะอันนี้เราแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับ เหมือนลักยิ้มนะครับลักยิ้ม2จุดเราแจ้งเลยแจ้งหมดนะครับกันชนหน้ามีรอยถลอกนะครับมีรอยถลอกตรงนี้1จุดนะครับ มีรอยถลอกตรงนี้2จุดนะ แบบนี้เลยนะครับ ตัว กันชนหน้านะครับมีตำหนินะอันนี้เราแจ้งเสมอครับ มีตำหนิตรงไหนบอกนะครับ แต่โครงสร้างเดิมรถสวยไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักไม่มีกรอไม้นะครับไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับไม่มีถูกถอดนะครับน็อตยังกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ นี่ครับน็อตแก้มกิ๊บกิ๊บสัญลักษณ์โตโยต้านะครับฝั่งซ้ายนะครับชัดเจนนะครับ คานเดิมโรงงานนะครับไม่มีถูกถอดนะครับน็อตดำคู่เป็นคานรับฝากระโปรงนะครับเดิมนะครับ นี่ครับไม่มีถูกถอดเลยนะครับเดิมๆโรงงานนะครับมาร์คทุกอย่างจาก ศูนย์นะครับอยู่ครบเลยนะครับนี่ครับ เน้นเดิมๆเครื่องเดิมๆนะครับ นี่ ทุกอย่างเดิมนะครับ ฝั่งขวานะครับนี่ครับสัญลักษณ์โตโยต้านะครับระบุ R นะครับ รวมไปถึงน็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานเลยนะครับ แบบนี้สวยๆหล่อๆนะครับมีตำหนิตามที่ออฟได้แจ้งนะครับแต่กับ ราคา 321,000 บาทนะครับออฟมองว่ายังไงก็คุ้มมากเลยนะครับสำหรับราคาที่เขาปรับลงมาเป็นราคา final นะครับสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ Double Cab เกียร์ธรรมดา 5 สปีดปี 2018 ตัว J Plus นะครับราคาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 321,000 บาทนะครับ ราคา base price 321,000 บาทนะครับลูกค้าซื้อเงินสดไม่มีบวก VAT ไม่มีดอกเบี้ยแล้วนะครับยังไงราคานี้ก็คุ้มนะครับกับตำหนิที่ออฟบอกนะครับยังไงแล้วลูกค้าสนใจนะครับเข้ามาดูตัวรถจริงนะครับลองขับได้ภายในระยะสั้นๆในส่วนของโกดังนะครับก็มาทดลองกันได้นะครับรีบมาดูนะครับแต่ออฟมองว่าราคานี้นะครับได้4ประตู เลขไมล์ 40,000 กว่านะครับ ราคา 321,000 บาทเนี่ยยังไงแล้วคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มสุดๆนะครับราคานี้แล้วก็เชื่อได้ว่า คลิปนี้ออกไปนะครับมีเซลล์มาทำ คลิปนะครับนำเสนอลูกค้านะครับลูกค้าเซลล์ของออฟเนี่ยเยอะนะครับทั้งออนไลน์ทั้งส่วนตัวนะครับ อันนี้ต้องแย่งชิงกันนะครับกับราคา 321,000 บาทท่านใดสนใจนะ รีบติดต่อนะครับจองมัดจำมาก่อนได้นะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถนะครับแต่ถูกใจและหารถประเภทนี้ไว้ใช้งานนะครับก็ รีบจองล็อกรถไว้ก่อนนะ มาดูแล้วไม่ถูกใจเปลี่ยนเป็นคันอื่นได้นะครับ หรือถ้าไม่สนใจแล้วไม่ถูกใจคืนเงินจองเต็มจำนวนนะครับ ไม่มียึดเงินจองทุกกรณีนะครับ รถที่ดีรถที่เราสนใจนะครับ ถ้าไม่จองไว้นะครับ มันหลุดแน่นอนนะครับ เพราะว่าราคานี้ออฟบอกเลยว่า เร็วแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab ตัว J Plus ทะเบียน 280 นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ท่านใดสนใจนะครับ รีบติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ออฟได้เลยนะครับ ยังไงแล้วนะครับ ทักมาคุยกันครับ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ออฟด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ